มากันเลยกับ Mazda สาม Spirit คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก พี่นี้จัดมาให้แล้วกับเรทผ่อน สาม ใบเทาเท่านั้นได้อะไรมั่งมาดูเลย เริ่มต้นจากพวงมาลัยก่อนที่รักษาจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction เลยนะคะ เกียร์ออโต้ ส่วนแอร์จะได้เป็นแอร์ออโต้เช่นเดียวกัน ส่วนระบบวิทยุนะคะ จะได้หมดเลย AUX CD FM AM นะที่รักใช้ได้หมดทุกอย่างปกติ แล้วก็จะมีตัวหัวชาร์จนี่เลยนะคะ ได้เป็น ยี่สิบ โวลต์สวยๆ แบบนี้คอนโซลสวยๆ ที่รัก และที่สำคัญเบาะของเรานะที่รักนี่เลยได้เป็นเบาะสีดำตัดด้ายแดงสวยๆ แบบนี้นะคะที่รัก ด้านหลังของเราจะได้เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นแฮชแบ็กห้าประตูกว้างขวางมากๆเพื่อนๆจ๋าใครที่จะเอาไปขนของนะคะ หรือมีกิจการเล็กๆ จัดไปได้เลยคันนี้สำหรับพนักงานบริษัทสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเบาๆ สบายๆ สามใบเทาตลอดอายุสัญญา ใครสนใจนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถได้คลิกลิงก์ได้เลย